โอบจะบก
โอบจะบก
ครับไม่มีสิ่งใดตอบแทนนะครับกลับบ้านแล้วอย่าห่อกับข้าวเจ้าภาพไปกินนะครับ
อืม ครับ ครับพอลิเกก็ไปพอยัดหาอยู่แล้วนะฮะ
เออที่สำคัญหัวเรือใหญ่ป้าแต๋ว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 
ป้าแต๋วอยู่อยู่ประเทศไหนนาย
ไอ้นี่ทำไมมึงรู้จัก
จาก
ญี่ปุ่น
เขาหมด
ญี่ปุ่นเหรอ
ญี่ปุ่น
อ่ะร้องสักหน่อยได้ไหม
อ่ะตักเท้านะแดง
เออเท้า
กูมองหน้าบอกแล้วหน้าเป็นสิทธิ์แล้วไม่ได้รางวัล
โอ้โหวงกว้าง
ลิเก พิจิตร
จิตแม่มนี่
ก็กูดูไล่สดกูไม่รู้
โอ้ยเวน นี่อยู่โคราชแล้วแม่งยังหลงพิจิตรอยู่เลย
เฮ้ยมึงโทรถามบารมีลุงฟ้าดู
ทำไม
รุ่งฟ้าบารมี
เออถามน้องนุ่นไอ้ต้อมอ่ะ
ทำไม
ทำไม
เมื่อไหร่จะเอากูไป
อ้าวมึงไปเล่นไว้ดีจัดมั้ง
นะ
ไปเล่นไว้ดีจัดอะ
อะไรแค่
ถ้าเขาหามึงไปไหมถามจริง
อะไรนะพี่
ถ้าเขาหามึงไปไหม
เฮ้ยแค่เขาเขาแค่เขายิงเบอร์โทรมากูก็ไปแล้ว
ห้าห้าพัน ไอ้เวน ก็ขอบคุณ
ลิเก
เนี่ยพอหมดงานก็ใจอ่อนมึง
มึงได้ มึงได้ไปคณะเดียวแล้วถ้าเขาจะหา
ไม่ตอนแรกพงเพชรจะหาผม
ใครอะพงเพชรอะ
อ้าว
พงเพชรเบญจพรหัวหน้ามึงอ่ะ
จะจะหาจริงๆเหรอ
เอ้ยโอ้
เขาจะหาผม
ทำไมทำไมไม่หาล่ะ
ก็หาไปตัดหญ้ากูจะไปไงหรอ
ก็เขาว่างงานไงเขามีบ้านสวนไอ้นี่ก็ได้
อ่ะนุกูลองก่อนลองก่อน
อ่ะ ใครอะ
โอ้โห ก็กูขานชื่อมึงอยู่เมื่อกี้แมปแมป
ปอแป้บานเอื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงร้องดูเบ่งขี้เนี่ย
โอ้ยหาไอ้คนจะเกิดแม่งให้แต่ดับ
กูว่ามึงดับไปเลยดีกว่าใส่ถุงยางไม่ต้องเกิดตรงเนี้ย
คนเสียงดี
อ่ะ
เนี่ย
คนละท่อนคนละท่อน
ในฐานะที่กูเป็นลูกหลานเจ้าภาพ
คนละท่อน
โอ้โ
ใช่
กูขอร้องก่อน
ห ไอ้หน้ามึนพูด
กูอยากรู้ว่ามันได้ก็ไข่วะ
ได้กับพี่ติ๊กไง
พอเอาใหม่ๆหวานๆ
โอ้โหพ่อด้วย แม่มึงได้เขาไปทั่วเนาะ
เดี๋ยวอะรักไทยตีดีๆหน่อย
ผมไม่เห็น
นี่ผมอ่ะเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องหา
นี่
อ๋อ
พี่ตุยเข้ามา ส่งสิ
โอ
โอ้
กอลิก
คันจะไม่เล่น ก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะเป็นงาน ของพี่ติ๊ก
ไอ้ที่ผายร้องไม่ให้กูต่อเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
จะร้องอะไรก่อนลิก ถ้าเล่นดีนะแม่จ้า งานหน้าก็หา มาอีก ลง ก็มาร้องก่อนลิกอ่ะ ก่อนลิกก็พี่ก่อนลิก
ไม่ซักเสื้อผ้าเลยนะมึง
ใครอะ
กินหึง
หอย
หึงหึง
หอยยุทธ
ของยงยุทธ
โอ้โห
บอกเลยกลิ่นหอมแม่ว่ากันสุดๆกลิ่นของยงยุทธ
อือหือไอยุทธเลย
หอมอีกหอมอีก
อย่าว่าน้องกู
มาอยู่ใกล้ๆทั้งเธอและฉัน
ทำไม
ทำไมกูนั่งคันยิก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 
ย้อนมึงคนเดียวเลยไอ้กบ
ไอ้ชิบ
เอาแล้ว
ไอ้ชิบะ
ไอ้ป้อ
เดี๋ยวแป๊บเดียวกูรอปอไอ้ปอ
เอ๊ะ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 
ปอ
ดาวตลกป้อแป้จะยอมแพ้ได้ยังไง
เลาะอะ เลาะป้อแป้
เราก็ซุปเปอร์สตาร์อยู่แล้ว
ใช่ป้อแป้
ลองสู้กับเขาเลย
เอาเอา
เพราะเฮ้ยคนผ้ามึงดับไหมมันดู
ชื่อเขาเพราะนะป้อแป้ล่อแม่ใช้ไร
ลูกไอ้จังไรใหญ่
ลูก
เอาเหรอ
ผมอยู่ซอยเก้าทับสอง
โอ้โหแม่บอกอย่างนี้ก็ถึงยึดถูก
ชีวิตสยองเพราะถูกยึด
ก่อนลิก
ก่อนลิกยิกก่อนยิก
ชีวิต
เอาแล้ว
ไม่คึกไม่คึก
เอาแล้ว
เพราะว่าลึกๆขอบคุณแม่ป้อม
เอ้ย
ก่อนลิก
ก่อนลิกก่อนลิก
ก่อนลิก
เอากูลิเกคนละคณะกูจะลองไอ้เรื่องของกูวะ
ก่อนลิก
เออ
อ๋อ
แหละ
ปล่อยปล่อยปล่อยมันไม่เข้าบ้านเราแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
แม่งมึงดูคณะกูด้วย
ใจคอจะล่อแม่อายุให้ได้เหรอ
ลิเกแก้ตัวครับลิเกแก้ตัว
ที่มาเล่น เพราะใจทวิน
โอ้ยใจทวินด้วย
เพราะอยากมากินน้ำกระท่อม
โอ้โหพ่อสุดยอดจริงเอามึงอย่างนี้สิวะ
มึงอย่าบอกว่าพรชัยแต่งให้มึงนะก่อนเนี่ย
กูแต่งของกูเอง
มรณะทนไม่ได้รีบรับเลยนะครับ
เหมือนกระเทยนะไอ้สองคนเนี่ย เอาเอา
ไอ้คนน้อยพ่อมึงเต็มใจให้เกิดไหมเนาะ
จุ่มยกจุ่มยก
สิบนิ้วกลมกราบคุณหน้าคุณนายฉากนี้ดาวไล่ออกแล
โอ้ดาวไล่ดาวไล่
โอ้ยมาแล้วดาวร้ายตัวน้อย
้ว
มาแล้วเฮ้ยดาวไล่เว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ของแท้ว่ะ
เฮ้ย
จบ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 เอาละครับผม
สิบนิ้วกลมกราบคุณหน้าคุณนายฉากนี้ดาวไล่ออกแล้วแม่โชคประกาศจะโอเมยาพระแก้วออกมากันแล้วนะแก้มใส
พี่กูลรับรางวัลไหมพี่กูล
ลิเก ในโรงหากตัวกองไม่มีลิเกในโรงหากตัวกองไม่มี แล้วพระเอกมันจะตีกับใครกับใคร
แม่บอกยายด้วยคิดถึง อ้าวดูหลานกูเนี่ย
ไม่ทันจะร้อง ไม่ทันจะเล่น ยงยุทธให้ผมเป็นดาวร้าย
เอาแล้ว
นี่
โอ้ยตัวน้อยมาร้าย
ร้องเหมือนสตาร์ทมอเตอร์ไซค์เลยนะ
บอกกับผู้ชมผมนี่แหละใช่นี่แหละดาวร้ายอะดาวเลี้ยว พวงมาลัยไม่มา น้ำตาโกงเยิ้มพวงมาลัยไม่มา
กองกองเฮ้ยกอง
น้ำตาโกงเยิ้มกงเหลือพวงเดิมพวงเดียวพวงเดียว
เด็ดเด็ดเด็ด
โอ้โห นี่
เอาละ
ดาวร้ายมาอะไรไม่
แม่ง ช้าช้า
โอ้ยพอเถอะเดี๋ยวมันเดาฮักมันดัก
เออ
เอออ้าว
มึงฟังทันไหมมันจะจะเป็นกระดาวดาวหมดแล้ว
เล่นซ้ำเล่นซ้ำน้องชาร์ต
เออ ลูกหลานผมเออจังไรทั้งครอบครัวทั้งบ้าน
ทุกวันนี้เราเองมีชื่อว่ากาย
กุ้ง
กบ
ไอ้สัตว์
อ้าวไปด่ามันทำไมอ่ะ
ไม่เอาชื่อสัตว์เอาชื่อสัตว์มาสักชุดชื่อ
อ๋อพี่
ไอ้ป้อน้ำมัน
หนึ่ง
อ๋อ
พายมึงเยอะไปเปล่ามันไหลเยอะขนาดนั้น
ไก่
กุ้ง
กบ
ผมผม
ผมไหน
ผมอะไรอ่ะ
อ่าให้ทายให้ทาย
ถ่ายว่า
อ่า
อ่า
ปลาปลาปลาอะไรมีสี่ตีน
อ่ะ
อ่
อ๋
ปลาล้าอะไร
า
อ
มีสี่ตีนอ่ะ
ปลาปลาละอะไรมีสี่ตีน
ปลาร้าอะไรมีสี่ทีนปลาปลาร้าปลาร้าเน่า
ปลาตีน
พีท
ปลาอะไร
ปลาร้าสุก ปลาร้าต้ม
ปลาร้าอึ่งอ่ะ
ปลาร้าสี่ติด โอ้โห
ไม่หากินเลย
ชิบหายแม่งเล่นอย่างนี้เลย
อ๋อมึงชื่ออึง
กูชื่ออึ่ง
ปลาอะไรตกใจง่ายที่สุด
อ่าฮะปลาอุ้ย
ไม่ใช่
กูรู้เลย
ปลาอะไร
ปลาตีน
ไม่ใช่
ปลาอะไรวะ
ปลาสวาย
โอ้โหใจแม่งเฮ้ยตกใจจริงเลย
พวกเราทั้งหมดห้าคนพอตกใจได้แล้ว
อืม
เออ
เดี๋ยวไปหาไอ้มนดีดีกว่า
ไอ้มน
ไอ้มนมีความรักกับสาวชื่อว่ากาหลง
กาหลง
มันรักกันอยู่ด้วยกันตะแลพ่อตาเขาโอ้โหทุกวันนี้
ใช่
ไอ้นี่ไปหมดเลย
ไปด้วยกัน
ไปไปหาไอ้มน
เดี๋ยวให้สองตัวนี้ร้องลำนำไปไอ้หนู
ให้มันนำไปเลยเหรอ
เออลำนำของเราของจริงของแท้ของโคราชเลย พาไปหาไอ้มนหน่อยเพื่อนวันนี้
ไป
ชื่อมอ
เจ๊
พี่ โอ้โห
เอาไฟช็อตหลานกูมั่งนะมันทำไมมันเหมือนคนง่วงนอน
แข็งแรง
เฮ้ย
สอง
เกิดมาเป็นดาวร้าย
ฮึ
สุดจะอายใครเขาก็ไม่มีใครเอาแสนเศร้าแสนเปลี่ยวก็ไม่รอไม่เราก็พอเราไม่เจ๊งมันจึงไม่มอมเองหาคนเข้าใจก็มีแต่คนเขาด่าว่าหาว่าเราหน้าตาไม่ดีจึงไม่มีรางวัลมาให้ก็มีแต่คนเขาทักทักว่ารางวัลทำไมไม่ได้จะทำไงมีใครสักคนสงสาร
ทำมือหน่อยนะ
ฟักแม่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 ฟัก
โอ้ย